เฟรมคืออะไร แล้วทำไมมันถึงสำคัญ หลายๆคนที่ได้ดูคลิปของผมก็คงจะได้ยินคำว่าเฟรมในบางคลิป หรืออาจจะได้ยินคนพูดเวลาคุยกันเกี่ยวกับเกม fighting อยู่บ้าง เรามาดูกันดีกว่าว่าเฟรมคืออะไร เฟรมคือหน่วยความเร็วของการออกท่าต่างๆในเกม ไม่ใช่แค่เกม Tekken แต่ใช้ในเกม fighting ทุกเกม Tekken จะถูกล็อก frame rate ไว้ที่ 60 เฟรมต่อวินาที ขอยกตัวอย่างเช่น jab ท่าที่ออกเร็วที่สุดในเกม และความเร็วของ jab มักจะอยู่ที่ 10 เฟรม ถ้าหากว่าเรามาแปลงค่าเป็นวินาที jab จะมีความเร็วราวๆ 0.16 วินาที ซึ่งไม่มีใครพูดแน่นอนครับ เพราะมันดูซับซ้อนเกินไป เขาก็เลยใช้คำว่าเฟรมครับ คิดตามง่ายๆ 1 วินาทีมี 60 เฟรม jab ใช้ 10 เฟรม แค่นั้นก็พอแล้วครับ ถ้าถามว่าทำไมไอ้ตัวเลขเฟรมพวกนี้เนี่ยมันถึงสำคัญ มันสำคัญเพราะว่ามันคือสิ่งที่ถูกคำนวณอยู่ตลอดภายในเกมครับ และเราก็สามารถดูค่าเฟรมได้ ทั้งใน replay และก็โหมดฝึกครับยกเว้นภาค 7 นะ ถ้าภาค 7 ต้องเสียตังค์ซื้อ และก็สามารถหาได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปเลยครับ แค่เขียนว่า Tekken 8 Frame Data หรือใส่ชื่อตัวละครไป แล้วก็เขียนตามด้วย Frame Data เรามาลงลึกกว่านี้กันดีกว่า อย่างที่ผมยกตัวอย่างไป jab นั้นออก 10 เฟรม ถ้าหากว่ามันจบที่ตรงนี้ มันก็คือท่าที่ออกเร็วประมาณ 10 เฟรมใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วท่าทุกท่ามันมีตัวแปรต่างๆที่ออกมาอีก เช่น ถ้าหากว่า jab โดนศัตรู เราก็จะได้บวก 8 เฟรม บวก 8 เฟรมหมายความว่าอะไร เมื่อท่าที่เราโดนศัตรู ไม่ว่าจะโดนหรือกันได้ ศัตรูจะมีแอนิเมชันที่โดนและกันที่แตกต่างกัน การที่เราบวก 8 เฟรมนั้นหมายถึง การที่ศัตรูโดน jab ของเราไปแล้ว ศัตรูจะคืนตัวจากการโดน jab ช้ากว่าเราไป 8 เฟรมนั่นเอง นอกจากนี้ถ้าหากว่าศัตรูกัน jab เราได้ ตัวละครของเราก็จะได้บวก 1 เฟรม ก็เหมือนกับสักครู่ที่ผมได้อธิบายไป ศัตรูที่กันได้ก็จะคืนตัวช้ากว่าเรา 1 เฟรมนั่นเอง ตัวอย่างต่อไป down forward 1 ของโยชิมิสึนั้นออก 13 เฟรม ถ้าหากว่าศัตรูกันท่านี้ได้ โยชิมิสึจะลบ 4 เฟรม ลบ 4 เฟรมหมายถึงอะไร มันหมายถึงศัตรูจะคืนตัวหลังจากที่กันได้เร็วกว่าโยชิมิสึ 4 เฟรมนั่นเอง ตัวอย่างต่อไป hop kick ของหลายๆตัว มักจะออก 15 เฟรม และถ้าหากว่าศัตรูกันได้ก็มักจะลบ 13 เฟรม ก็แปลว่าคนที่กด hop kick จะไม่สามารถกันได้ 13 เฟรมนั่นเอง และอย่างที่ผมเคยยกตัวอย่างไป jab ออกเร็ว 10 เฟรม และศัตรูไม่สามารถกันได้อย่างน้อย 13 เฟรม ก็แปลว่าเราสามารถ jab ศัตรูได้ฟรีๆเลยครับ เราเรียกการทำแบบนี้ว่า punish จริงๆ แล้วถ้าหากว่าตัวละครเรามีท่า 13 เฟรม ก็สามารถใช้แทน jab ก็ได้นะ และเราก็จะเรียกท่าที่เสียมากกว่า 10 เฟรม ว่าท่าเสียเฟรมที่ไม่ safe หรือท่าไม่ safe นั่นแหละครับ ส่วนท่าที่เสียน้อยกว่า 10 เฟรม เราก็จะเรียกว่าท่าที่ safe นั่นเอง นอกจากนี้ท่าบางท่าถ้าหากว่าใช้โดนแล้ว ก็ยังสามารถใช้ท่าบางท่าซ้ำต่อศัตรูไปได้ เช่น forward forward 1 ของอสึกะ ถ้าหากว่าศัตรูโดนแล้วอสึกะก็จะได้บวก 14 เฟรมอสึกะก็สามารถจะใช้ท่าที่เร็วกว่าหรือเท่ากับ 14 เฟรม ใส่ศัตรูได้ โดยที่ศัตรูกันไม่ได้ครับ เราเรียกการต่อท่าแบบนี้ว่าการันตีครับ ซึ่งมันก็จะมีการันตีอีกแบบหนึ่งก็คือการน็อกดาวน์การันตี ซึ่งผมขอหยุดการพูดถึงการันตีไว้ให้กับวิดีโอตัวอื่นนะครับ นอกจากนี้ท่า forward forward 1 ของอสึกะ ถ้าหากศัตรูกันท่านี้ได้ จะทำให้อสึกะบวก 5 เฟรม เราจะเรียกท่าพวกนี้ว่า ท่าบวกเฟรม หรือท่ากินเฟรมนั่นเองครับ แต่ว่าการบวกเกิน 10 เฟรม ก็ไม่ได้แปลว่าศัตรูจะถูกเราโจมตีได้ฟรีๆเสมอไป เพราะว่า Tekken 8 ก็ได้เพิ่มระบบบางอย่างอย่างเช่น Heat Engager ที่ศัตรูโดนแล้วก็จะโดนบวกเฟรมอย่างมหาศาล แม้ว่ามันจะเกิน 10 เฟรม แต่ว่าศัตรูก็ยังสามารถกันได้อยู่ หรือท่าบางท่าที่ทำให้ศัตรูอยู่ในสถานะกึ่งล้มกึ่งยืน เช่น 2-3 ของอสึกะ ที่ศัตรูโดนแล้วจะบวก 14 เฟรม แต่ว่าศัตรูก็สามารถป้องกันท่าต่อไปที่อสึกะจะออกได้อยู่ดีครับ นอกจากการันตีแล้วก็ยังมีอีกประเภทหนึ่งที่ต้องรู้ว่ามันคือท่า guard break นะครับ อย่างเช่น Lion Heart 1+2 ของสตีฟที่ถ้าหากว่าศัตรูกันได้สตีฟจะบวก 12 หากศัตรูกันได้นะ และสตีฟก็จะสามารถต่อท่าที่เร็วกว่า หรือเท่ากับ 12 เฟรมได้ฟรีๆครับ หรือการันตี 12 เฟรมนั่นเอง แน่นอนว่าทั้งหมดนี้มีตัวเลขอะไรเยอะแยะไปหมด แต่ถ้าหากว่าอยากจะเล่นเกมแนวนี้เก่งจริงๆ เฟรมแต่ละท่า แต่ละตัวละครที่มีเป็นร้อยๆพันๆ มันก็ต้องจำให้ได้ครับ จริงๆมันก็ไม่ได้จำทั้งหมดหรอก มันแค่จำท่าที่โดนบ่อยๆ กับใช้บ่อยๆ เท่านั้นแหละ ข้อมูลพวกนี้ถือว่าเป็นอะไรที่พื้นฐานมากๆสำหรับเกมแนวนี้
แค่ Tekken มันมีเยอะกว่าชาวบ้านเท่านั้นเอง
ถ้าหากว่าอยากจะเล่นให้เก่งขึ้น เรื่อง Frame Data ก็นับว่าเป็นสิ่งที่ไม่สามารถข้ามไปได้ครับสำหรับผมที่เคยเป็นมือใหม่มาก่อน Frame Data ก็ถือว่าเป็นกำแพงเหล็กหนาที่เราจะต้องก้าวข้าม หรือจะเจาะผ่านมันไปให้ได้ครับ ก็อยากจะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากๆ แต่พอศึกษาจนเข้าใจแล้ว ก็จะรู้เลยว่ามันแทบจะเป็นหัวใจสำคัญของเกมแนว fighting เลยครับ ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อยากให้มีออกมาอีกเรื่อยๆ ก็ลองกด Subscribe หรือกดไลค์ไว้สักหน่อยก็ได้ครับ ขอให้สนุกกับการศึกษา Frame Data สู้ๆครับ
Facebook Ceemions ไปตามด้วย Hello.